วันนี้เวลา18นาฬิกา56นาทีสมเด็จพระนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลทรงเป็นประธานในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชรมพรรษา28กรกฎาคม2565 รัฐบาลจัดงานสมสรสันนิบาตขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกยียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันษาและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลโดยในปีนี้มีการแสดงเฉลิมพระเกียรติชุดอาศซรวาดราชสดุดีและการบรรเลงเพลงสดุดีจอมราชาโดยดุริยางกรมศิลปากร ทางนี้รัฐบาลได้เชิญพระราชวง์ คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีประธานและรองประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญหัวหน้าส่วนราชการองค์กรตามรัฐธรรมนูญประธานคณะกรรมการสามัญสภา,าผู้แทนราษฎรผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคขรข้าราชการทหารขร้าราชการตำรวจข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำคณะถูตานุทูตพร้อมคู่สมรสเข้าร่วมในงานด้วย